สวัสดีจ้าแฟนคลับ ทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มือนี้ยายสิพา มาลงทงลงทาหาสอนหวกเด้อจ้าเด้อ นั่นตาทองกำลังสิสอนเด้อเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า ยายบ่ได้เข้าโคกเข้าปะ ยายบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอกจ้า นี่บ่ได้ไปทางไหนดอก นี่เด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้านี่ แฟนคลับ ทุกคนทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อนี่ซอนหวกเด้อจ้า
สอนลูกออด
เออ <laughs> ให้เท้า ให้เบิ้งเท้าให้เบิ้ง เออหมานอยู่เด้อจ้าหมานหมานหมานเด้อจ้าหมานอยู่ มาสอนหวกยายบ่ได้ไปเขาโคกเขาป่าดอกจ้า ลูกเจยก็ไปธุระ อืมลูกเจย
ท่านได้เขาไปง่ายดอกพี่น้องโคก
อืม
ปลา
เฮ็ดจะออกหมดที่จากแล้วเท่านี่
บ่หมดดอกเห็ดนี่ฝนมาอีกก็มาอีกละเห็ด
แกได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายกับตาเนี่ยเด้อจ้าเด้อ
ยังเห็ดปวกพี่น้อง
อืม
เห็ดปวกน้ำแกงบ่ท่านออกอยู่ เห็ดแต่ออกเห็ดแต่ปวกขาวใหญ่พี่น้อง
จ้า อุ้ยหมานเนาะเฒ่าเนาะ
อ
อือันั่น
น ตา
หมานหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายกาสิหว่านข้าว เด้อจ้า
อันเก่าหน้า
หว่านข้าวนำหน้ายายแต่ยายบ่ได้อันนี้ดอกจ้าหน้าก็หน้าเฮ็ดหน้าเซาเขาดอกจ้าเด้อ นี่ก็เลยมีเวลาก็เลยสอน ให้พี่น้องคืดหอดคืดเห็นนำยายก็คืดแห้งยายก็คืดหลายๆ แฟนคลับจุผู้ทุกคนหัวก็เออมื้อนี้หมานหมานอยู่ แกล้งไปไปแกล้งใส่หยังน้อนี่มื้อนี้
โอ้ยใส่
อืมใส่
บัก
มื้ออื่นหรือมื้อนี้นี่สอนไปไว้ก่อน
บักคุ้งก็แซ่บอยู่
<laughs> อืม หมานเนาะเฒ่าเนาะ
มัน
อะไรก็สู้เยี่ยม รักนะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายให้เบิ่งเจ้ามานมาน เอ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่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  หมานหมานแห้ง มามามาพี่น้อง อยากกินหวกบ่ มากินได้ยายเด้อมือนี้ ลุยลุยเลย นี่เด้อจ้างามเนาะเจ้าเนาะเนาะงามเนาะจ้าเนาะเออเวแล้วก็เฮ็ด
แวะแล้ว
เอ้ย เอาไปเลย อืมพี่น้อง มันสิบกหมดแล้วเด้อจ้านี่เพิ่นสิหว่านข้าวมื้อนี้นี่ เออหน้าพี่สาว เพิ่นสิหว่านข้าว เท้า อือปาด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 พี่น้องเอ้ยปาดปาดปาดถือด้วย อืม เอากระปูน้ำบ่เท่าเออ
บ่
กระปูน้อยหนีบมือ
ผู้ปล่อยไปก่อน
ยังเอาให้หมดเด้อจ้า
บ่ได้ถุงยางมา
นะ โอ้ปูปล่อยไปก่อนนะ <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่แวะได้เทื่อละหยุมอยู่เด้อจ้าเด้อ
พ่อได้เมือ
คอยแก้คอยไงพ่อได้เมือดอยู่
พ่อได้เมือใส่ผักอยู่ดอกพี่น้อง
เออจะได้มันก็มานอยู่เลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ถืออยู่เด้อพี่น้องเด้อถืออยู่เด้อนี่เด้อ ถือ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 หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
คือ ได้บ่หลายปานใด
โอ้ยก็ถือแบบนี้เลยเจ้า แวะเท่าแวะ
ลูกกระปูน้อยหลายหลายพี่น้อง
เนาะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ดอกเขา
ได้เทื่อละซ้ำนี่
จอดอยู่แถวเฮือนเลยเด้อจ้านี่ น้ำมันบกแล้วนี่ แถวหน้ายายนี่เห็นหน้าเสายายสิวาน มื้อนี้สิวานได้บ่นี่ เพิ่นติดธุระหลายอะโพด ติรถปั่นนั่น ว่าสิวานมื้อนี้เลยแหละจ้า นี่ลูกกบก็ใหญ่แล้วเด้อจ้าลูกกบหน่อยเด้อจ้านี่กำลังปนถือลูกกบหน่อยมานมานเลยเด้อจ้า ลูกถือลูกกบลูกออดเด้อจ้านี่ถือถืออยู่ มานอยู่เนาะเจ้าเนาะมานถือแห้งอยู่
มัน ก็พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง
อืมเขาบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่อิหยังบอกแตงอ่อนเนาะเฒ่าเอ้ยถือกันคักเด้อพี่น้องเอ้ย
แป้งบักหุ่งมะละกอมันนั่นพี่น้อง
อืม
สองอย่าง
สอนไปไกลล่ะ โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฮ้อนแห้งมื้อนี้ เด้อจ้า ฝนบ่ตกมาตั้งแต่ย้ายไปกรุงเทพต่อไปนี่บ่บ่มันบ่ตกเลยน้ำเลยบกเด้อจ้านี่ กำลังสอนมา พี่น้องถือคือกะอุ้ย
ถือ อีกแล้วลูกกบตัวนึง
ถือ ถือกบอีกแล้วเด้อจ้าตัวหนึ่งนี่
ลูกกบหน่อยพี่น้อง
ตัวน้อยก็มีนี่โตกำลังปนเด้อจ้านี่ใหญ่เติบแล้ว
ใหญ่ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ใหญ่เติบแล้วใหญ่เติบแล้ว
อันนี้ เป็นลูกน้อยก็มีนี่เป็นหัวก็มีเด้อจ้าเด้อ
ดู หวกได้พี่น้องมัน
เอออุ้ยหมานอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
มัน
เอ้า แวะต่อหมู่เฮาบัดนี้ แวะจังซี่แหละเจ้าได้ นี่สอนได้มา แวะแล้วก็เป็นล้างสะอาดแบบใหญ่ ได้ไปวัง หมดก่อนเด้อจ้านี่เฮ็ดแบบนี้แหละ
นะ
แกงกระแสบหยังกระแสบนะเฒ่าเนาะ
แบบนี้นะยาย
จ้า นาน
ขาวจั่วเลยนะพี่น้อง
<laughs> เท้า
จ้า
เมื่อยบ่
เศร้าแน่น้อย
<laughs> จะได้กระสูเฒ่าเฮาเท่าสองเท่าทำมาหากินตามภาษาลูก
ไก่
ไก่เอ้ย
หัว
<laughs> เนาะเจ้า
มัน
ไปสอนต่อเท้า สอนไปเรื่อยๆ
เก็บไก่อ้อล่ะพี่น้อง
แกได้อ้อแล้วนะเท้า
เกือบละ
สู้เยี่ยม
เกือบที่ได้สวดน้ำแล้วนี่
มามามาพี่น้องแฟนคลับมา มาเอาในใหญ่ได้ มื้อนี้ มื้อนี้มาลุยหาซ่อน อืมอืม ขึ้นบัดนี้เท้า
มันรอนี่
นี่พี่น้องนี่ เฮ้ยหมานหมานหมานเด้อพี่น้องเด้อ นี่
นี่ครับพี่น้อง
แวะกัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ เอ้
นี่
นี่แหละลูกฮวกเป็นจังซี่เลยจ้ะ แกงใส่หยังกะแซ่บหมกกะแซ่บเป็นหยังกะแซ่บของสดๆแบบนี้เด้อจ้าเด้อนี่
แซ่บดี
อืม
ดีดีเด้อพี่น้อง
มามาขึ้นฮอดบ้านบ่เนาะ เห็นยายสอนลวกกบจังซี่ ช่วงคนอยู่ในต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ
อีสานบ้านนา
สารบ้านนาอยู่ไหนเขาว่านี่
บ้านทุ่งก็จังซี่ล่ะพี่น้อง หากิน
เออสู้เจ้าสู้สู้สู้ จะได้ก็เพิ่นเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาอยู่แหละแหละเพิ่นเบิ่งอันนี้เพิ่นละต้นยายกะตา สู้เท่าสู้ <laughs> อันนี้เนาะคนเฒ่าก็หาสอนนี่ก็เมื่อยขา หากอยากให้ แฟนคลับสุผู้สุคน ได้เบิ่งได้ ขึ้นฮอดบ้าน <laughs> ขาอ่อนนะ สอนไปใกล้เอาผู้ด้วยมันก็อ่อนดี คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าเนาะมานมานอู้ยมานมานเด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮ้ยมามามา มาเก็บในใหญ่อีกเด้อนี่มาเอามาเอามาเอา มาแบ่งกันคนละแกงมื้อนี่มาน เมื่อยบ่เท้า
เมื่อย
อืม <laughs> เมื่อยแห้งบ่
ตกรุ่นก่อน
ในจานนี่ตัวใหญ่ๆนี่
ไปเลย
ตัวนี้กำลังหลุดหน่อยๆอยู่นี่บ่น้อยเลยมันกำลังกินเนาะเนาะเจ้าเนาะเฮาเวะเฮา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ลุยเอาเลยเท้าสู้สู้ เขากำลังเหล่งวางเท้าได้จาน อีสานบ้านเฮา ยังบ่ทันได้เขียวสะอุ่มบ่พูดตุพุ่นเขาวานเขียวล่ะ ฮะ เท้ามาแวะ ไปเลย สอนไปเรื่อยๆได้จ่าเด้อ ปาดพี่น้องเอ้ยถืออยู่เด้อมานมาน
พี่น้อง
มามามาแวะซอยย่ายกระต้าเด้อนี่ หวกสดๆไปเลยนี่
ดูนี่
เนื้อเงินให้เนื้อหน้าแซ่บแซ่บได้อจ้านี่ เนาะถือมานอยู่
ใช่แล้วที่เท้า
อืมฮะ
ใช่แล้วนะ
ทายเลยจ้า เอาอีหลีนะ
เอา
เอาอีหลีเลย
อีหลีเลยแหละ
ลุยลุยเลย เป็นทองเห็นบอล เห็นบ่พี่น้องมาแล้วนี่หมานคือเก่าพี่น้อง
ตัวนี้ลูกแมงดาเด้อพี่น้องนี่
นี่ลูกแมงดาหน่อยด้วยจ้านี่ นี่ก็แกงแสบด้วยจ้านี่ลูกแมงดาหน่อยเห็นบ่พี่น้องนี่ แกงก็แสบเพิ่นเป็นแบบมึงละง่ำด้วยจ้า
มึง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  นั่งกันนั่งไก่มึงมึงถอมึงมึงมึง
เออ อืม มามามาลุกขึ้นมา เป็นยังคือบ่สอนลุกขึ้นมาเมื่อยแห้งติ <laughs> กระสันมันสิมานติเท้า ลุยยังสี่เลยจ้านี่ สอนกระวิง สอนด้างสอนกระจ้างหนึ่งขันด้างสอนตรงน้ำได้หลายได้จ้าเด้อ ตัวนี้น้ำกำลังบก นี่หมานหมานอยู่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายสิ ให้เบิ้งถือว่าเถานี่นี่ พูดลองลองนั่นเถอะ กินได้อยากได้ถ้วยหน่อยบักไงนึงได้เถานี่เนาะ
อืม
เอ้ย ยังวะ งามจัง
ยังงาม
อืมเอาลูกหวกว่ะหวกหวกงามนะเถาเนาะ
ยังงาม คนงามหัวงาม
คน <laughs> ไปเลยลุยเลย เอื้อนเอื้อน จะได้เถาหมานบ่ เดี๋ยวดีหน้าที่เจ้าเอาให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวน่าพี่น้อง
ให้จักโตเถา
สาม
เออเอามาเฮียงกัน เออ เอา นี่ถือหดเขียดีหน้าเด้อจ้าเด้อ
พอแล้วพี่น้อง เบิ่งดูหลายมันจืด
อืม ตอนนั้นสิเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละการทำมาหากินอีสานบ้านเฮา เอเล่เลยที่เจ้า นะ หาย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 เถาหาย กบตัวใหญ่บ่คือซ้ำกัน นะ ให้เบิ่งเถา อู้หมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ หมามันเนี่ย ให้เบิ่งเถา
นี่
เออหมานหมานหมาน
กบซ้อนก็ได้กบคือกันพี่น้องเห็นบ่
<laughs> เอาทุกอย่างที่กินได้
ตาทองหมานอีหลี
อืมหมานถึงหวกหมานถึงเขียนเลยมือนี่ รัวๆไปเลย
ปล่อยบ่
<laughs> คันบอน อันนี้ก็อันนี้ได้เลี้ยงอีสานบ้านเฮาก็ย้อนเขียดย้อนโกเบงขาวจะมาปล่อย
บ่
อืมสอนเมื่อยบ่จังสิปล่อย
เมื่อยตัวตั้งเช้า โอ้
ถือทั้ง
หวก
หวกด้วยจ้าเด้อนี่
หวกกบกระถือ
หมานหมานไปเลย รัวๆไปเลยวันนี้ มาจากอันนี้ ไปรับปริญญารัฐก็ต้องมาหากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะ ให้แฟนคลับสุขผู้สุคน ได้เบิ่งได้หยังยายเป็นกำลังใจให้ยาย
ยายกับตาใน
<laughs> หมานหมานอยู่พ่อได้ แจ้งอยู่ ไปเลย ไปเถาไปไปเลยไปเลยไป มันไม่ไปคอยคอยไม่ได้ย่างคอยท้ายจ้า <laughs> รอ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  เดี๋ยวคอยจีถือคู่ ตายแท้วะ ลูกน้องยายตอด <laughs> โอ้ คือเขาเรียกเรียกแตะมามือละมอยายโตดมา ไปในกลยายโตลือละลือละเลยเออ มันประสอดคือหลองไต่เนาะเถามันเนี่ยมันบ่มันบ่ถือคือหลองไต่คันเราผิดถือคันเราผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยยายชัว มันบ่ถือคือวังหลองไต่ด้วยจานนี่หลองข้างไต่หลองข้างถึงมันบ่เคยถือ ก็หมานคือเก่าหมานมาเท้า อืม เด้อจ้าเด้อนี่ อืม จะได้เท้า บ่ถือนะ คือไม่ใช่หัวเคโมด้วยจ้านี่งานนี่ ไอ้เพิ่นเป็นโต เอาแต่หัวกบ คนสวยเลือกได้นะเอาแต่หัวกบ <laughs> ได้แค่นี้ก็แล้วเจ้าพ่อได้ แกล้งพ่อได้อุ กบหน่อยมันมีเนาะเถาเนาะ หนึ่งสอง เออ เห็นบ่ให้บึง
กำมือก่อนเด้อพี่น้องมันสิเต็ม
เออนั่นถือคือเห็นน่ะ
เห็นนะพี่น้อง
เจ้าน้อยค่อยสอนไหมเถา
นี่เด้อนี่จ้ะพี่น้อง
พอได้กินได้อยากก็ด้วยจานนี่ อยากจะไปล้างได้บัดนี้ ใส่กระเมงดาด้วยจานนี่ เขียดก็กบหน่อยด้วยจ้าเขียดอีน่าก็กบหน่อยด้วยจ้าเด้อ นี่ นี่ กับได้หวกนี่ถ้วยหนึ่งใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อ นี่ ใหญ่อยู่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ ขัดสอบคลิปยายคลิปไปหาส่อนฮวกก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า รักนะทุกคนจุบจุบ ตาท่องกลับเล่ากับเผาไปวานเขาเด้อจ้าเด้อยายจบเองก็ได้ดอกเนาะจ้า